อย่างตอนแรกมันไม่เป็นไรมันเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน ก็คือเปลี่ยนจากการเพราะปกติเราจะยึดกาย
พูดเหมือนกัน
โดยปกติเลยยึดความคิดแต่พออยู่กับลมออกรู้สึกว่า นี่คือการปล่อยไม่ยึดกายมาอยู่ที่อารมณ์แล้ว พอมาอยู่อารมณ์แล้วก็เดินตามอารมณ์ไป อารมณ์ก็จะมีโทสะกับราคะ เห็นไหมไม่มีความคิดแล้วนะตรงที่ปล่อยมาอยู่ที่อารมณ์
เวลาที่แบบเหมือนเราก็ เราก็เจริญมาไปอย่างเงี้ยหลวงพ่อแล้วภายในห้านาทีเราก็รู้ว่า
อ่ะหน่อยแล้วกัน
บางครั้งเรามี เราบางครั้งเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วบางครั้งมันก็ มี เหมือนแบบมันจะว่าคือหนูอยากรู้ว่าภายในห้านาทีเนี่ยถ้ามันมันมีทั้งอารมณ์แบบเฉยๆมีอารมณ์แล้วก็เฉยๆหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่ ภพภูมิมันไม่ได้เลื่อนแบบห้านาทีเรามีครบหมดทุกอย่างไปเรื่อยๆใช่ไหมของพ่อ
มันไม่เกี่ยวกับตรงนั้นนี่เราภาวนาแบบหวัง
อืม
เราต้องไม่หวังอะไรเราภาวนาเพื่อความสบาย
อืม
สบายไหมล่ะตอนเนี้ย
สบาย
เออสบายก็ก็อยู่กับความสบายแค่นั้นแหละ
อืม
เนี่ยถ้าเราหวังภพภูมิหวังอะไรนี่มันเพ้อเจ้อไปแล้วมันอยู่นี่แล้ว เอาแค่สบายอ่ะ สบายมันอยู่ที่นี่ อิ่มเอิบเบิกบานสบาย ใช่ไหมเราทำเพื่อสบาย สบายปั๊บมันอยู่ที่ใจไม่อยู่สมอง แล้วสบายปั๊บก็ยังมีอารมณ์พอใจไม่พอใจ ไอ้ตรงไม่พอใจอะวางซะก่อน ไม่พอใจตอนนี้มันก็จะเห็น การกระทำของเพื่อนอะไรเนี่ย ที่ ที่แสดงอะไรมาโดยเขาไม่ตั้งใจอะ คือไอ้ที่แย่ๆโดยเจตนาไม่มีแล้วเพราะสามารถผ่านกองรูปมาแล้วเนี่ยมันแย่โดยเขาไม่ทันรู้ตัว แล้วมันแก้ไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนว่าการกระทำเนี่ยแก้ไม่ได้ เมื่อแก้ไม่ได้เนี่ย แล้วเรายังไม่ค่อยมั่นใจท่านบอกเราเหมือนกันเผลอตัวเราก็แก้ไม่ได้ เราก็จะเห็นจริงเห็นจังว่าท่านสอนถูก ใช่ไหมเนี่ย การที่เกิดเนี้ยแก้ไม่ได้ แล้วที่กำลังแสดงออกมาเขาไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าขนาดยกตัวอย่างว่าพระสารีบุตรอะพระเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังมีอาการนี้อยู่ เห็นไหมพระอรหันต์ยังมีอยู่เลยพระสารีบุตรอะ เนี่ยแก้ไม่ได้แล้วที่แสดงมาไม่รู้ตัว เราก็เพ่งโทษเขาแล้วสาม อภัยทานเราออกมาไหม ถ้าไม่ออกเมตตาเราน้อยไป เนี่ยเราต้องเทสตรงนี้ให้ได้ ให้เห็นการกระทำของมวลมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ใน ศีลเท่ากันตรงนี้คือระดับ ที่เข้าใจเบื้องต้นมาแล้วเนี่ย ตรงนี้เรียกว่าเขาเรียกว่าเสมอกันแล้วเนี่ยตรงนี้ เราให้อภัยกันได้ไหม มันไม่ได้อภัยอย่างเดียวมันต้องครบสี่ข้อ ถ้าครบเนี่ยมันก็จะปล่อย ปล่อยปล่อยเราก็จะเห็นโทสะเนี่ย เราไม่ออกไปเพ่นพ่านโทสะกับใครในกลุ่มที่เราคบกันอีกแล้ว อันนี้ไม่ได้บอกว่าลงไป ไม่มีโทสะก็ข้างล่างอะไรไม่เกี่ยวเราไม่ได้ไปพิจารณาข้างล่างแล้วเราแยกขึ้นมาแล้ว เข้าใจนะตอนนี้เวลาเดินปัญญาอย่างเงี้ยพิจารณาตามคำสอนเนี่ยพระพุทธเจ้าให้มองจากกลุ่มเดียวกัน ตลอด นะอันนี้ปั๊บ ต่อไปก็ อันนี้คือโทสะ เราก็เดินจงกรมไปเราก็จะเห็นเออ โทสะเราเบาบาง แต่มีอยู่ไหมยังมีอยู่ มันเข้าไปอยู่ในกระดองแล้วแต่ยังมีอยู่แต่มันเบาบาง เออไม่ได้ขาด นะอย่างเงี้ย ถ้าต่อไปก็ไปวางราคะ ราคะคือ ไม่ดำริ นี้ตอนที่ไม่ดำริเนี่ยมันต้องมีสติ สติมั่นคงเลย ไม่ฉลับ เพราะปกติเนี่ยเวลาสัมผัสกันปั๊บผัสสะ สัญญามันจะทำงานต่อ ดำริมันจะทำงานตามมาสังขารจะปรุงต่อเลย พอสังขารปรุงต่อเวทนาก็จะเกิด พอเวทนาเกิด
ตัณหา
ตัณหามันก็จะมา มันฉลับอย่างนี้ แต่ก็อี้มานี่หน่อยสิ เออ
ทำไมอ่ะ
เออเออไปดิ ยื่นมือมา อ้าวคอยดูนะ ดำริไหม ถ้าแกอยู่ที่ผัสสะแกไม่ดำริใช่ไหมมันอย่างเงี้ย เฉพาะหนุ่มสาวเนี่ยมันจะเร็ว เนี่ยก็ถ้าอยู่แค่ผัสสะ ถ้าผัสสะก็อุ่นๆก็แค่เนี้ย เพราะผัสสะ สัญญามันมันจะปื้ดไปแต่เราไม่ดำริมันก็จะกลับมาผัสสะ นี่สำคัญว่า สติสมาธิเราพอไหมที่ประคองให้แค่อยู่ผัสสะ ให้แค่อยู่ผัสสะ ถ้ามันไม่พอ ออกนอกเรื่องที่เขกบาล ถ้ามันไม่พอ ถ้ามันไม่พอ ก็ก็ไปเสริม เดินปัญญาไม่พอหรือเปล่าเมตตาไม่พอไหมมรรคไม่พอไหม แต่ถ้ามันพอเนี่ย ผัสสะมันจะอยู่ที่ผัสสะ มันจะไปเพิ่มน้ำหนักของความรู้สึกแค่เย็นร้อนอ่อนแข็งที่ผัสสะ มันไม่มีตัว มโนเรื่องราวออกไป เมื่อมันไม่มีตัวมโนเรื่องราวออกไปเนี่ย ราคะมันก็ไม่เกิด ถามว่าราคะมีไหมมี มันก็ไม่เกิดเหมือนโทสะมีแต่ ไอ้โทสะก็ไม่เกิด แต่ยังมีอยู่มันก็จะหลบอยู่ข้างใน ในในตัวในในจอมปลวกหมดอะ เราต้อนทุกอย่างให้ไปอยู่ในจอมปลวก แล้วใช้สติคุมมันไว้ ก็ฝึกเอาตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยคือ คือเราฝึกถึงตรงเนี้ยเนี่ยพอสมมติเราวาง อารมณ์ต้อนไปอยู่ในนั้นได้ นี่แหละ อนาคามีมรรค นะเป็นมรรคอยู่คืออย่าต้องประคองอยู่อย่างนี้ การเดินทำวิธีนี้คือเดินทำแบบสาวกภูมิ ก็คือ เดินไปแล้วอธิบายได้ทุกช็อตของเหตุผล และเข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อยแต่เป็นมรรคหมด คือ ต้อนทุกอย่างไปอยู่ในจอมปลวกไปอยู่กับตัวเหี้ยหมด ต้อนเข้าไปหมด ไอ้ตัวตัว ตัว สติกับสมาธิ กับเมตตามันคุมอยู่
ค่ะ
เออมันก็เนี้ยมันก็จะ ต่อไป มันก็จะ ผ่านจากตรงนี้ไปตรงนี้ที่เราสามารถประคองได้คืออินทรีย์ห้าพละห้า ต่อไปอีกขั้นหนึ่ง อ่าเป็นอิทธิบาทสี่
บาทสี่
ก็คือฉันทะ ฉันทะก็คือความพอใจ พอใจยังไง หนึ่งพอใจที่ไม่เทียบตัวเองกับเพื่อน พอไม่เทียบตัวเองกับเพื่อน เราเห็นความเป็น โลกธรรมมันหาย โลกธรรมนี้ที่นี่คือโลกธรรมโลกธรรมของกองรูปเรายังไม่ได้วางมา
อืม
มันจะหายไปไม่เทียบกับเพื่อนแกได้ไงก็คือเรื่องแกเราได้แค่นี้เราก็พอแล้ว ไม่เอาความสุขเราความสุขเขามาเทียบกัน นะโลกธรรมก็หาย ไม่เทียบกับอดีต ไม่เทียบกับอดีตอดีตเป็นไงก็เป็นไปมันจบแล้วอะ เพราะอดีต ที่มันเป็นอยู่นะมัน เราไปจับกองรูป กรรมมันก็เลยส่งเข้ามา
อืม
พอส่งเข้ามา เมื่อเรา เมื่อส่งเข้ามาก็เราก็ได้ ใช้หนี้กันแล้ว มันก็จบแล้วไง
อืม
เห็นไหมอดีตจบแล้ว นะแต่ที่ทุกวันนี้เราระแวงว่ามันจะเกิดขึ้นอีก
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปทำความดีแล้วเว้นความชั่วทำจิตให้ผ่องใส เพราะระแวงก็คือปัญญาไม่เดินตรงนี้ฉันทะไม่เกิดคือฉันทะสำหรับ อดีต เพราะเราเข้าใจนะไม่เกิดแล้วล่ะจบแล้ว สัญญา สัญญาไม่มีน้ำหนักแล้วพอเราปล่อยอย่างนี้ปั๊บ มันก็ไม่ระแวง มันก็จะไปทำความดีแล้วเว้นความชั่วได้คือสร้างกรรมดี ผลของกรรมดีก็จะมาตอบแทนณปัจจุบัน เข้าใจนะแค่นี้ เช่นเดียวกัน อนาคตถ้าอดีตวางได้อนาคตมันยังมาไม่ถึงมันก็ไม่ได้ไปเทียบ อ่าตอนนี้ส่วน ไอ้ตัวปัจจุบัน ปัจจุบันเราใช้สุริยุปราคา มองเห็นว่าสุริยุปราคาก็ตอนที่ดวงจันทร์เงาของดวงจันทร์ไปพาดผ่านดวงอาทิตย์ ความสว่างก็อยู่แค่นั้นแหละนั่นคือปัจจุบัน ปัจจุบันอีกทีความสว่างก็เล็กลงไปเรื่อยๆความสว่างเล็กลงจนกระทั่งสุดท้ายความสว่างเหลือนิดเดียวก็ยังมีความสว่างปัจจุบันยังมีอยู่ เหลือเล็กแค่นั้น เดี๋ยวปึ๊บไปเลยตรงความสว่างที่จะปึ๊บไปตรงนั้นน่ะ คือปัจจุบันถูกปล่อย มืดไปหมดแล้ว ไอ้ตรงปื๊ดไปตรงนั้นเขาเรียกว่าความสว่างที่ออกมาตรงนั้นเรียกว่าจิตตะ คือจิตที่ว่างๆที่ไม่ยึดอดีตอนาคตปัจจุบัน นั้นเราก็จะเข้าใจฉันทะ วิริยะจิตตะ ส่วนวิมังสาก็ช้อนล่างตลอด นี้พอช้อนล่างเนี่ยทำไมถึงต้องช้อนล่างอธิบายไปแล้วหลายรอบแล้วกิติเข้าใจใช่ไหม ที่เราช้อนล่างก็เพราะว่า เรารู้แล้วว่าไอ้ตัวตน ที่อยู่ในจอมปลวกที่เราเรียกว่าตัวเหี้ยเนี่ย มันยังมีอยู่แล้วเราไม่รู้จะทำยังไงกับมัน เพียงแต่ต้อนให้มันอยู่ในจอมปลวกไว้เฉยๆแล้วเราก็มันนอนนิ่ง ไม่ไหวติงแล้วก็นึกว่ามันมันตายไปแล้ว มันนิ่งอยู่ในจอมปลวก นี้พอมีผัสสะเข้ามากระทบ มันกระดิกตัว เนี่ยเราก็จะเห็นอ๋อแกนอนอยู่นี่ เราเลยขอบคุณผัสสะ ของคนของสิ่งที่มากระทบทำให้เราผัสสะเรา
อืม
ทำให้เรา รู้ตัว เลยขอบคุณความมีบุญคุณของเขา อารมณ์ที่มันอบอวลที่ขอบคุณที่เขามีมีบุญคุณกับเรานั่นแหละ เอามาวางครอบ จอมปลวก ไอ้ตัวอัตตานุทิฏฐิที่อยู่ในจอมปลวกมันจะละลาย
อืม
ด้วยอำนาจของ ความอบอวลของ เมตตาไอ้ของความการขอบคุณน่ะ
การขอบคุณ
เออ นะไอ้ตรงนี้ใช้คิดไม่ได้ต้องทำนี่แหละภาวนามยปัญญา ทำว่างแล้วก็จะเห็นการละลายของมัน ทั้งหมดที่พูดถึง ตั้งแต่ วางอารมณ์ กับมาวางอิทธิบาทสี่เนี่ย ใช้ความคิดไม่ได้ เพราะใช้ความคิดมันจะกลับไปอยู่ที่กองรูป
อืม
ต้องทำเลยทำและเห็นอะไรนั่นแหละ คือความจริง ทำไปเลยแล้วเห็นและรู้อะไรนั่นคือความจริง แค่นั้นแต่ใช้ความคิดมโน หลักมโนเป็นเป็นปรากฏการณ์เป็นอะไรเป็นความเชื่อมต่อเป็นไปไม่ได้ไม่เห็น นะ
เมื่อกี้นี้หลวงพ่อนี่ปุ๊บไอตัวเหี้ยมันก็เริ่มดึกดึก ตึกตึกมันจะเริ่มทำงานสัญญาสังขารโอ้ขอบคุณที่แบบมันโชว์ออกมาตรงนี้
ไม่ได้บอกมาตรงนี้ขอบคุณที่คนที่มากระทบ
ขอบคุณขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่ภาษาตรงนี้ที่
เออ มาเถอะ
ทำให้เห็นมันตึกตึก
เออเออแล้วก็พอขอบคุณที่ขอบคุณที่เห็นบุญคุณเขาต้องเห็นด้วยที่มันตึกตึกเนี่ย ที่ไอ้ที่มันตึกตึกอยู่เนี่ยมันคือ มันคือศัตรูเรา
ค่ะ
แสดงตัว
ค่ะสัญญามันกำลังจะทำงานบอกเออขอบคุณ
เออ
เนี่ยค่ะก็ก็ขอบ
ก็ขอบคุณในสิ่งที่มาผัสสะแล้ววางทับลงไป มันจะละลาย
ของอ๋อเมื่อกี้มันตามหลวงเดินจิตตามหลวงพ่อแต่ว่า พอหลวงพ่อให้ขอบคุณน่ะ คือของอ๋อมันดันไปรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยขอบคุณหลวงพ่อที่แบบ หลวงพ่อทำให้เราเห็นน่ะ คือแบบโดยที่แบบไม่ได้ ไม่ได้แบบมองเรื่องสถานะอะไรอย่างเงี้ย เลยตรงนั้นก็ยังไม่ใช่ขอบคุณอัตตาถูกไหมหลวงพ่อแต่มันเป็นแบบเป็นการขอบคุณผัสสะตรงนั้นที่แบบว่า
ขอบไม่ ก็ขอบคุณผัสสะ
ที่แบบหลวงพ่ออุตส่าห์แบบเมตตากรุณาอะไรตรงเนี้ยโดยที่แบบหลวงพ่อไม่ได้ห่วงตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ก็นั่นแหละก็ใช้ใช้ ก็ใช้ความ ความขบขอบคุณตรงนั้นวางทับไปเลย วางทับ จอมปลวกไปเลย ก็จะเห็นอัตตานุทิมันละลาย ไม่ต้องคิด concept มากเลยเอาอารมณ์ที่ขอบคุณ ที่เห็นบุญคุณตรงเนี้ยแล้ววางไปเลย
ซึ่งควรจะได้กับทุกผัสสะทุกคนที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เมื่อกี้มันนึกว่า
อย่าสรุปลองทำไป
อืม
เอออ้าวลองคนนู้นสิ
อืม
ลองเรื่องนี้สิลองเองแต่ไม่ใช่ว่า
อ่ะ
มันควรจะนี่แปลว่าใช้หัวอีกแล้ว
กำลังจะสังขารไปแล้ว
มันไปสังขารแล้ว
อืม
อืม เนี่ยแหละมันเป็นอย่างเงี้ย นั้นเราจะต้องเดินจงกรมให้มากที่ว่าอย่าได้เผลอตรงนี้ขณะที่มันอบอวลด้วยปุ๊บมันจะเห็นสังขารละลายก็คืออัตตานิธิละลายนั่นแหละ
อืม
แล้วเราก็อย่างนี้ละก็ลองทำไปเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องปรุงไม่ต้องตั้งโจทย์ มีอะไรปั๊บก็เอาเลย แล้วมันก็เจอกระทั่ง ความมั่นความเข้าใจเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปจากการกระทำไม่ใช่มาจากความคิด โอเคนะ
ตรงนี้มันต้องมีศรัทธาเต็มเปี่ยมหลวงพ่อก็ตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าศรัทธาไม่ไม่ถ้าป้องแพ่งเนี่ยมันเอาสังขารกับสัญญาเดิมไม่อยู่
ใช่ ใช่ ก็ก็ไอ้ไอ้ศรัทธาเนาะ
มันก็เลยมัน มันมาอยู่แล้ว
มันผ่านมาตั้งแต่อินทรีย์ห้าพละห้าแล้วอะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะมันผ่านตรงอินทรีย์ห้าพละมาเพราะมันเชื่อตั้งแต่ นิสัยวาสนาแก้ไม่ได้เออ
แก้ไม่ได้
ไม่งั้นมันจะคอยโจทย์นิสัยนี่ยังบ้าๆอยู่มันเป็นพวกเราได้ไงอย่างเงี้ย ก็เนี่ยมันแก้ไม่ได้เออเขาแสดงอะไม่รู้ตัวเออ
ค่ะ
มันต้องยอมรับตรงนี้เลย นะที่เขาแสดงอยู่ไม่รู้ตัว แล้วเราก็เพ่งโทษไปแล้ว อภัยทานก็หลั่งออกมา ถามว่าอภัยทานมันหลั่งไหมตรงนี้เราต้องรู้ ถ้าไม่หลั่งเราต้องแก้ไขสวิตช์ตรงนี้แล้ว อย่าปล่อยผ่านไปถ้าผ่านไปมันก็จะไปค้างข้างในอีก เอาจบแค่นี้ก่อน